สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้ครับเป็นคิวของขวัญใจแฟนมวยชาวไทยและหลายคนครับ นั่นก็คือแบ็กแมนสามกอเกียรติมนเทพครับ ที่ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟที่สองในชีวิตแล้ว ที่เจ้าตัวบุกเกาะญี่ปุ่น แถมคนจัดนำเอาแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งอย่างฮิซายุกิ คานาซาวะครับ เจ้าของฉายาลาสซามูไรมาเป็นคู่ต่อกรด้วย ติดตามรับชมกันครับ มาดูความห้าวของสามกอรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ก่อนชมมวยครับทางช่องของเราปรับเปลี่ยนการนำเสนอเล็กน้อยครับ โดยทางท่านผู้ชมจะได้รับชมมวยกันเลยสำหรับสมาชิกสายบวกไม่อยากจะไหว้ครูนาน ส่วนสายข้อมูลครับทางประวัติของนักมวยเราย้ายไปอยู่ในช่วงท้ายคลิปแล้ว หรือแฟนๆสามารถใช้โปรแกรม Time Stamp เลือกเอาช่วงเวลาที่ต้องการจะรับชมกันได้เลยนะครับ รับรองว่ายังเข้มข้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ มากันที่ศึก เอ เจ เค เอฟ Red Zone ครับ All Japan Kickboxing Red Zone จัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสาม ครับ หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ ที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่นนะครับ สามกอเกียรติมนเทพครับ ไฟนี้เจอกับลาสซามูไรครับ ฮิซายุกิ คานาซาวะครับ นักชกชาวญี่ปุ่นเจ้าถิ่นนะครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งครับ พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์กำหนด ห้า ยกนะครับ นี่ครับ คานาซาวะครับ เจ้าของแชมป์คิกบ็อกซิ่งสองตำแหน่งครับ นี่ครับ สามกอเกียรติมนเทพครับ มีพี่ตู่ครับ แสงเทียนน้อยสอนรุ่งโรจน์ผู้ล่วงลับไปแล้ว มาถอดมงคลให้นะครับ สามกอไฟนั้นอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ คานาซาวะ สามสิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ คานาซาวะจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ อายุก็จะต่างกันประมาณ สามสี่ ปีนะครับ คานาซาวะจะแก่กว่า สามกอกางเกงดำครับ คานาซาวะกางเกงแดง สามกอมวยซ้ายครับแม่ มีซ้ายทักทายไปทีครับ รูปร่างใกล้เคียงกันครับ แล้วก็ทางคานาซาวะนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ อย่างต้นยกแรกนาทีแรกอยู่ครับ อาจจะดูเชิงกันอยู่ครับ ซ้ายไปทีครับแม่สามกอ แม่วันไฟนี้ครับ วันนี้นี่แก หน้าตาเข้มขึงแล้วก็ค่อนข้างจะซีเรียสกับเกมการชกนะฮะสำหรับสามกอ ซ้ายไปทีครับ โอ้ยดังแปะครับสี่อีกทีครับ อีกทีครับ โอ้ แล้วมีเลือกเป้าเลยครับ อ่า หวดลำตัวไปสองทีครับ แล้วตามด้วยเตะขาครับแกหน้าตาซีเรียสครับ แกเหมือนโกรธแค้น อะไรสักอย่างคานาซาวะหรือเปล่าครับ นี่ครับซ้ายไปทีครับ โอ้อีกทีครับแม่พยายามจะหมุนตัวนี่ครับคานาซาวะพยายามจะหมุนตัว spinning back fist ครับ ปรากฏว่า จังหวะไม่ได้ครับโดนแข้งซ้ายของสามกอยัดเข้าไปก่อนครับอีกทีครับ มีขวาเหมือนกันครับคานาซาวะ แต่ออกน้อยครับสามกอนี่ออกตลอดนะครับโอ้ยจังหวะนี้ครับ จะหมุนตัวฟาดนี่สามกอแก แข้งไปถึงก่อนนะครับว่าเนี่ยแข้งถึงกลางหลังก่อนก่อนที่คานาซาวะจะหมุนครบรอบเลยฮะ เดินเริ่มเดินเข้าหาครับแม่จังหวะนี้ spinning back fist ห่างไปหน่อยครับไม่หน่อยแล้วครับเยอะเลยครับ ห่างอย่างนี้ก็ต้องโดนซ้ายครับแม่มี ยกการ์ดสูงครับ แม่เหมือนชี้เป้าครับ มีชี้เป้าอ่ะชี้ล่างชี้บนแม่เข้าใจเล่นนะครับสามกอซ้ายไปอีกทีครับ โดนยังไม่จังครับ ยกแรกนี่ทางคานาซาวะก็รับไปหลายดอกนะครับ กลางหลังบ้างกลางลำตัวบ้างโอ้โหเต็มเต็มแน่นแน่นทุกดอก ยังขยับเข้าหาครับสามกอ ซ้ายไปอีกทีครับแม่จังหวะนี้เตะเสียหลักไปหน่อยครับก็ไม่เจ็บแต่มันดูเขินครับสำหรับสามกอ แต่ว่า ก็พยายามจะหาจังหวะเข้าทำครับแต่ว่าไม่ยังไม่ทันจะ มีจังหวะเข้าครับโดนสามกอนี่แกระดม หัวซ้ายเน้นๆเนื้อเนื้อตลอดเลยนะฮะ ทีบครับแม่ไงท้องไงไส้เลยครับคานาซาวะหมดยกแรกครับ ทางทีมงานดูมวย by ใหญ่ลำลายฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ทีมงานของเราจะสรรหาวิดีโอสนุกๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ทางช่องของเราจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์รวมทั้งกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและหลังจากรับชมจบแล้วแฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจะได้รับชมกันอย่างทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่เข้ามานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตองสามครับ สามกอยังระบบหายใจยังชิวๆอยู่ครับคานาซาวะนี่ทีมงานพี่เลี้ยงต้องติวกันใหญ่ครับเพราะว่า ตลอดสามนาทีของยกแรกครับ รับซ้ายไปนี่ร่วมร่วมยี่สิบสามสิบแข้งเลยครับ แล้วรับเน้นๆไม่ติดบังด้วยนะ โอ้ อ่าพี่ตูนี่ คงจะมีการให้น้ำทิ้งท้ายครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับสามกอครับพอรู้ว่ายกที่แล้วนี่ แข้งซ้ายแกทำงานดีครับโอ้จังหวะนี้ครับหัวสามดอกติดเลยครับ เป็นการเตะเรียกว่าเตะเจาะยางครับ ยังเดินเข้าหาครับไต่ขาหน้าก่อนครับแล้วก็หวดตามไปครับ จังหวะนี้ครับล้มทั้งยืนเลยครับ แม่แกหวดล่างนะครับ พอมีจังหวะแกขึ้นขึ้นกลางลำตัวเลยครับ โอ้แล้วเตะช็อตนี้นี่ เตะทั้งทั้งที่คานาซาวะนี่แกยกการ์ดบังไว้นะฮะ แม่คงมั่นใจในประสิทธิภาพของแข้งซ้ายมากครับว่าแม่ การ์ดเก้าไม่อยู่ว่าเนอะ เดินจี้เดินเข้าหาครับวืดเลยครับ <laughs> คานาซาวะ กลายเป็นมวยออกอาวุธไม่มั่นใจไปแล้วว่าจังหวะนี้ครับหลุดใช่ไหมครับหลุดก็ต้องโดนศอกลงโทษแล้วครับ จับในดูที่มีเข่าไหมเนี่ยปกติในอยู่เมืองไทยนี่จอมเข่าเลยนะครับ สำหรับสามกอ ไฟนี้นี่เข่านี่เอาไว้ทำอย่างอื่นครับเน้นแข้งซ้ายเป็นหลักครับซ้ายอีกที มีชี้ดูครับมีชี้เป้าเลยครับมีชี้เป้า ซ้ายไปอีกทีครับ แม่คาราซาวะนี่ก็พยายามจะ spinning back fist ครับ แต่พลาดแทบจะทุกดอกเลยครับ เรียกว่าพลาดเป้าเยอะครับ แต่แกก็ยังพยายามจะใช้อยู่ตลอดนะครับสำหรับ spinning back fist ครับหรือว่าไอ้หมัดกลับหลังเนี่ยนะฮะ เดินเข้าหาเดินจี้ครับ ต้องมีขู่บ้างครับ แม่ขู่ตั้งแต่ละครั้งยกแรกเลยครับสามกอเหมือนโกรธครับ เตะโหดเหมือนโกรธกันครับ โอ้ ไม่รู้ว่าคานาซาวะนี่ไปยืมอะไรสามกอแล้วไม่ยอมคืนมั้งครับ โอ้ยสามกอครับมี สาดไปทีครับโอ้เรียบร้อยครับ ล้มกลิ้งล้มหงายครับยกนี้ล้มบ่อยมากครับคานาซาวะ ขยับขยับ รู้สึกว่าจะเน้นไปที่ฐานล่างของคานาซาวะครับ ขยับเข้าหาซ้ายไปทีครับโอ้ยกลางลำตัวเลยครับโอ้ยเตะหมดเตะแบบ แม่หวดไปบริเวณท่อนแขนครับจังหวะที่คานาซาวะแกกาดตกครับเตะอัดไปที่ท่อนแขนเลยครับ โอ้ต้องบอกว่าช้ำเหลือเกินเอาลงดีกว่าครับดอกนี้ โอ้ซ้ำไปที่ท่อนแขนเหมือนเดิมครับ ท่อนแขนขวา นับแล้วครับเป็นนับแรก ของไฟนี้แล้วนะฮะ ก็ยังไหวครับยังสู้ครับแม่เจ้าของฉายาลาสมุไรครับ จะมาลง จะมายอมง่ายๆไม่ไม่ได้นะครับพบเป็นลาสมุไร ซ้ายไปทีครับแม่วืดครับ ขยับเข้าหา แม่ซ้ายขาครับเตะ เจาะยางครับ เดินเริ่มจะออกอาวุธเริ่มจะสเปซสปาครับสำหรับคานาซาวะโอ้ยก่อนหมดยกโดนซ้ายไปอีกทีครับตายแล้วแม่สะใจมากครับสามกอ ตอนที่ยกที่สามเลยครับ แม่ดูที่จะจบหรือเปล่าครับจบยังไงครับแต่ตอนนี้สามกอโอ้ยเตะเบิ้ลเลยครับเตะอีกทีครับ โอ้ยเตะโหดเหลือเกินครับ ลุกขึ้นมาครับกรรมการพยายามเร่งให้ลุกครับ ลุกขึ้นมาเจ็บต่อครับ คานาซาวะพยายามที่จะ แหม footwork หนีครับโอ้โดนชุดนี้ครับล้มอีกแล้วครับ โอ้ไม่อยากจะลุกเลยครับคานาซาวะนี่ต้องบอกว่า โดนไปโดนไปเยอะครับ โอ้ยซ้ายครับ จับโอ้จับแล้วโดนศอกครับโอ้ยรับซ้ายมาแทบจะตลอดทั้งเกมครับ โดนศอกไปทีเดียวครับแม่นอนหงายท้องครับ เรียบร้อยครับยุติการชกครับก็ชนะน็อกไปในยกที่สามด้วยเวลาสี่สิบเก้าวินาทีของยกนี้นะครับ แม่เรียกว่าเตะซ้ายมาตลอดทั้งเกมครับแต่เกมการชกดันจบไปที่ ศอกซ้ายครับ ก็นอกจากนี้ครับทางช่องของเรายังมีมวยสนุกๆอีกหลายคู่ครับถ้าสนใจก็สามารถกดดูเพิ่มเติมได้ที่การ์ดหรือข้อความด้านบนที่มีลูกศรชี้ได้เลยนะครับ สำหรับช่องของเรานี่ยังมีมวยสนุกๆกันอีกเยอะนะครับก็กดดูกันได้นะครับ หลังจากมวยจบแล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเพราะเรายังมีประวัติย่อๆของนักชกทั้งคู่ดูเป็นเชิงอรรถและข้อมูลจะได้มีอรรถรสในการรับชมให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มกันที่ประวัติของสามกอเกียรติมนเทพครับไอ้ค้างคาวเกิดเมื่อวันที่สี่เมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าครับตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ จากเดิมที่เป็นมวยเข่าแข็งแกร่งสูงยาวครับแต่พออายุมวยมากขึ้นครับเริ่มมีอาวุธเสริมอย่างอื่นอาทิเช่นแข้งซ้ายครับ ที่ตอนหลังครับกลายเป็นท่าไม้ตายสร้างชื่อในเวลาต่อมาครับ เกียรติประวัติครับทางสามกอเป็นแชมป์มวยไทยของเวทีลุมพินีถึงสามพิกัดรุ่นครับนั่นก็คือรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์และก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทและก็รุ่นไลท์เวทนะครับแชมป์ประเทศไทยในรุ่นไลท์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์แชมป์มวยรอบมาราธอนเมื่อปี สองพันห้า นะครับแล้วก็แชมป์สภามวยไทยโลกครับ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ในรุ่นซูเปอร์เวเทอร์เวทครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับ เคยปะทะมวยมีชื่อมีระดับอย่างคมพยัคฆ์สิงห์มณีน้องนรงลูกลูกสำรองนะครับพิชิตน้อยสิทธิ์บางพระจันทร์นะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องคฤหาสน์สอสุภาวันหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยครับศิลปะไทยจ็อกกี้ยิมลำน้ำมูลสอสุมาลีแลมโบจิ๋วดอนกอฟเซอร์วิสอัตชัยปอสำราญชัยนำศักน้อยยุทธการกำธรแสนชัยพีเคสัญชัยมวยไทยยิม จอมภพเล็กสอสุมาลีและเมธีเจดีพิทักษ์ครับ ส่วนทางด้านของนักชกชาวญี่ปุ่นครับฮิซายูกิ คานาซาวะครับเจ้าของฉายานะครับฉายาลาสซามูไรครับเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับเป็นมวยรูปร่างดีฝีมือดีครับอาวุธหนักแรงเด็ดขาดนะครับ มีดีกรีเป็นแชมป์ออลเจแปนในรุ่นไลท์เวทครับแล้วก็เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งสองตำแหน่งสองสถาบันครับนั่นคือเป็นแชมป์โลกสภาคิกบ็อกซิ่งอาชีพโลกครับ ดับเบิลยู พี เค ซี นะครับในกติกามวยไทยรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทครับแชมป์โลกของสภามวยไทยนานาชาติครับ ไอ เอ็ม ที ซี ในรุ่นเวเทอร์เวทครับ เคยปะทะกับนักมวยไทยอาทิเช่นซัดดำเกียรติยงยุทธครับก่อนไฟนี้ครับคานาซาวะเป็นฝ่าย เอาชนะน็อกซัดดำเป็นในยกที่สองครับแล้วก็เจนณรงค์วีรศักดิ์เล็กแต่ไฟนี้นี่ทางด้านของคานาซาวะเป็นฝ่ายแพ้น็อกให้กับเจนณรงค์ในยกแรกครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แฟนๆมวยสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับ กาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก และแอดไลน์ไทเกอร์ตองสาม ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปหน้ายังมีมวยมันๆมาให้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ